ยกเข่าสูง three two one ไปบิดบิดลำตัว ยกเข่าให้สูงนะคะเหนือ นะคะ เหนือกระดูกสะโพกนะคะยกเข่าให้สูงไว้โดยที่เกร็งลำตัวและดึงเข่าสูง ทำไมแบบลายพี่บีเข้ามาเจอรี่ เตรียมเปลี่ยนท่า ต่อไปนะคะ butt kick นะคะก็คือเตะให้โดนมือ อ่ะ กระโดดได้กระโดดกระโดดไม่ได้ไม่ต้องกระโดดนะคะไป อ้าวกระโดดไปเรื่อย three two one stop ต่อไปนะคะ squat นะคะเข่าอยู่ที่เดิมทิ้งก้นไปข้างหลังแล้วลง แล้วก็ขึ้นเข่าอยู่ที่เดิมทิ้งก้นไปข้างหลังลงขึ้น ไป ขมิบก้นเล็กน้อยนะคะขมิบก้นบ้างนะคะเวลาขึ้น ขมิบ ลงขมิบไป หยุด ย่ำอยู่กับที่ เตรียมเซตที่สอง
Three, two, one, go!
ไป เก่งลำตัวนะคะแล้วบิดไปมายกเข่าให้เหนือกระดูกสะโพก เตรียมท่าที่สอง butt kick นะคะ โยกย้ายยกย้ายเต็มตัว เตะให้โดนมือ ไป เซตแรกนะคะเซตแรกเน้น burn เน้นแบบจริงๆแล้วมันเป็น total body นะคะ ต่อไป squat นะคะ เตรียมตัว
Five, four, three, two, one, go! Round six.
ลงไปเรื่อยๆลงให้ลึกนะคะ อ่ะ วนวน
One, go!
ชูแขนขึ้นนะคะดึงขึ้นนะคะแขนดึงไปข้างหลังนะคะหน้าท้องตึงส่วนขาเตะขึ้นนะคะแบบแข็งๆห้ามงอเข่างัดขาขึ้นตรงๆงัดขาขึ้นตรงๆให้แบบรู้สึกว่าเราได้ช้อนก้นเราขึ้นนะคะงัดก้นนะคะท่านี้งัดก้น ทำวนไปเรื่อยๆค่ะทำวนไปเรื่อยๆวนอีกรอบ
Three, two, one,
ไป เราทำวนท่าไปเรื่อย
Round eight.
ฮ่า จบ เตรียมตัวเจอรี่นี่มันขึ้นเซตใหม่แล้วเหรอลูก อ่ะโอเคเป็นไงกันบ้างนะคะสองเซตแรกนะคะที่ทุกคนทำแบบต่อเนื่อง เดี๋ยวจะเปลี่ยนท่านะคะเปลี่ยนท่าบ้างนะคะ โอเคกลุ่มท่าที่สองนะคะจะเป็นท่านะคะที่เน้นได้ช่วงล่างนะคะได้ช่วงล่างนะคะ โอเค เดี๋ยวทำไปอธิบายไป เตรียมตัววันนี้พักน้อยมากนะคะ กินชาเยอะๆนะคะกินชาเยอะๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบกินชาตอนเย็นไม่ได้ให้กินแต่เช้านะคะ กินได้แค่บ่ายสองก็บ่ายสองกินได้แค่บ่ายสี่ก็บ่ายสี่ไม่ไม่ให้กระทบการนอนนะส่วนโค้ชนอนดึกนะคะต้องดูสายต่างประเทศนะคะก็เลยกินได้นะคะโอเคเลิกเครื่องดื่มหวานนะคะไม่งั้นตกม้าตายนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเซตสองนะคะโค้ชฝากกางเกงตูดปังนะคะใครที่ยังไม่มีเกงขาสั้นที่แบบใส่แล้วก้นสวยๆงามๆนะคะทักกันมาได้นะคะอันนี้นะคะมันไม่มีตะเข็บฉะนั้นมันจะหนึบมากฉะนั้นใครที่แบบพุงย้วยก้นย้อยนะคะบอกได้เลยนะคะใส่แล้วแน่นมากนะคะนี่ขนาดแบบมีแรงดึงนะยังดึงไม่ออกเลยนะมันหนึบมากเลยนะแต่ไม่อึดอัดนะเพราะว่าผ้าเนี่ยระบายอากาศเป็นอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญนะคะการทอทอทอเป็นโฟดี นะคะทอแบบทอขึ้นมานะคะทีละชั้นทีละชั้นนะคะฉะนั้นมันเลยไม่มีตะเข็บแล้วก็ตรงนี้สำหรับช้อนก้นให้ก้นเด้งนะคะใส่แล้วหายก้นย้อยนะจ๊ะมีสีม่วงสีเทาสีเขียวสีฟ้าตามนี้เลยนะคะชอบสีไหนทักมาได้ตัวละสามร้อยแปดสิบ สองตัวส่งฟรีแล้วก็สำหรับสาวไซส์ใหญ่นะคะเราจะมีกางเกงที่แบบบางทีใส่ขาสั้นเขินเนาะอ่ามีกางเกงตัวนี้นะคะที่ใส่แล้วก้นสวยมากเจอรี่ไม่ขึ้นรูปนะคะบอกได้เลยนะคะว่าใส่แล้วสวยยังไงเดี๋ยวดูโค้ชเก๋ใส่สาวสะโพกสามสิบเจ็ด up นะคะแนะนำนะคะเป็นสามส่วนแบบนี้เลยตัวละสี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะส่วนขาสั้นสามร้ อยแปดสิบ ใครหุ่นดีนะคะใส่ขาสั้นได้เลยนะคะมีตั้งแต่สามสิบสี่ยันสี่สิบเอ็ดแต่ถ้าเป็นสีดำนะคะสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบห้าทักกันมาได้ตามนี้เลยก่อนที่จะขึ้นเซตสองนะคะ อ่ะให้หายใจหายคอจิบน้ำกันเตรียมเซตสองได้เลยลมเล่เซตสองมา ต่อไปจะเล่นช่วงล่างนะคะ ถ้า เล่นช่วงล่าง ใครไม่ไหว skip นะคะ ท่าแรกท่า lunge เก้าสอง step แล้วย่อลง
Welcome to Tabata. Here we go in five,
แล้วชักขากลับทีละข้าง
four,
อย่าก้าว step เดียวสอง step ยาวๆไปยาวๆลง
three, two, one, go!
กลับไปยาวๆ ลง
Round one.
กลับไป พื้นลื่นนิดนึงนะคะบ้านโค้ชเนี่ยมันแบบลื่นมากเลยอะ ไป
Three, two, one, stop.
อ่ะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่าซูโม่นะคะอ้าขาให้กว้างแล้วทิ้งสะโพกลงเข่าอยู่ที่เดิม ทิ้งสะโพกลง อ้าขาให้กว้างท่านี้จะได้ต้นขาด้านในนะคะ ได้สะโพกด้วย อ้าขาให้กว้างกับสควอตนะคะเพราะว่าจะได้ลงลึกๆ ต่อไป โอเค จะไปจะเป็น คล้ายๆท่า skater นะคะไป ไขว้ขาไปยาว
Round three.
ไขว้ขาไปยาว เราไม่ต้องถึงกับขั้นแตะแตะพื้นนะคะเหมือนท่า curtsy lunge อะค่ะแต่ว่ากึ่งกึ่ง skater lunge นะคะ ไขว้ขวายาวๆ เตรียมตัว ท่า side lunge นะคะ เป็นท่าที่กระชับช่วงล่างฟิตเฟิร์ม ไป ไปย้ายข้าง ก้าวขาไปสอง step ทิ้งสะโพกไปด้านหลังแล้วกลับไปขาตรงนี้ตึง ทิ้งสะโพกไปด้านหลัง ทิ้งสะโพกไป ด้านหลังนะคะเข่านั่งหรือตั้งฉากได้ เตรียมเซตที่สอง กลับสู่ท่า lunge
Three, two, one,
ก้าวยาวๆล้างลง ลูดกลับ
Round five.
ไป ใช้พละกำลังขาถีบกลับนิดนึง ต่อไป sumo squat นะคะ อย่าลืมนะคะเข่าอยู่ที่เดิม ทิ้งสะโพกข้างหลัง ม้วนก้นลงไป ขึ้นมาขมิบก้น อ้าขากว้างๆนะคะลงให้ลึกลงให้ต้นขาด้านในตึง เข่าอยู่ที่เดิมทิ้งสะโพกไปข้างหลัง ขึ้นมาขมิบก้นเล็กน้อย ต่อไป skater lunge นะคะกึ่งกึ่ง curtsy ไป เตรียมตัว ไป อ่าใครอยากขาก็ชับต้องเป็นเซตนี้นะคะ
Last one.
Side lunge นะคะ
One, go.
ไป กูไปแล้วกลับ ต้นขาตรงนี้ตึง อ่าอย่าลืมนะคะว่าเข่าอยู่ที่เดิมสะโพกเคลื่อนย้ายไปด้านหลังแล้วค่อยกดตัวลง ก้นทิ่มไปข้างหลัง ก้นทิ่มไปข้างหลัง เตรียมเซตที่สองต่อไม่ให้พัก นะคะ ขยับอยู่กับที่เดี๋ยวเซตสองต่อเลย ลมรีบมันไปเองไหม หรือว่ามันต้องกด ต้องกดนั้นเริ่มเลยไม่ให้พัก เซตสุดท้ายใส่แรงกันหน่อย โห เตรียมตัว
Welcome to TABATA. Here we go in five, four, three, two, one, go! Round one. Three, two, one, stop!
เตรียมตัว ซูโม่
Three, two, one, go!
ไป เป็นไงล่ะวันนี้นะคะ มาแบบเซตละสี่ท่าไม่ซ้ำเลยนะคะสองเซต ลุย เตรียมตัว skater ไขว้ขาไปด้านหลังยาวๆนะคะ
Three, two, one,
ไป
Round three. Three, two, one, stop.
ต่อไป side lunge นะคะ เตรียมตัว
Three, two, one, go! Round four.
ขอบคุณนะคะโอ้โหมีคนชมน่ารักด้วยอ้าวไป พื้นลื่นนิดหนึ่ง ไป
Two, one, stop. Halfway.
อ้าวมี replay อีกนะคะ ทั้งหมดนะคะ เยอะมากแปดเซต เซตสุดท้ายแล้วนะคะของ สี่เซตแปดรอบ ต่อไปซูโม่ ทิ้งสะโพกไปด้านหลังอ้าขากว้างลงลึกให้ต้นขาด้านในตึง
Four, three, two, one, go!
อย่าลืมทิ้งสะโพกไปข้างหลังนะคะเวลาลงแล้วเข่ายังตั้งฉากอยู่เลยนะคะ ต่อไป skater lunge เตรียมตัว
Three, two, one, go! Round seven.
ไว้ขาไป
Five, four, three, two, one, stop.
รอบสุดท้าย side lunge นะคะ side ไปไกลๆนะคะสองช่วงก้าวทิ้งสะโพกไปด้านท้าย
Two, one,
ไป
go!
ไปต้นขาข้างนี้ตึง ข้างนี้ตึง ข้างนี้ตึง ไป เรียบร้อย รวดเดียวจบ